เอาแบบบ้านๆเฮาครับ บ่ต้องว่ามีมะเร็งมะเร็งบ่มีดอกครับเนี่ย บี้ใส่เลยพี่น้อง เพิ่มความหอมไปอีก สวัสดีครับผมพี่น้องครับวันนี้ก็สิพาพี่น้องมาต้มไก่ สูตรบ้านๆแล้วเนาะครับ เฮ็ดง่ายๆเครื่องเฮาก็มีนี่แหละครับนี่ ข่าตะไคร้บักพริกกระเทียมบักกูด หอมแดงครับนี่ สิแทงนอแล้ว ครับ ตะไคร้เฮาครับผม ข่ากะน้อยนึง เดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งก็สิเอาไปนี่แหละครับไปเผาครับผม เพิ่มความหอมครับ ไปครับเนี่ย นี่ก็ใส่เกียร์ไปเลยครับเนี่ย สูตรนี้สิบ่ใส่น้ำปลาเด้อครับเด้อ ตามด้วยบักขามเปียกครับผมบ่มีย้อนบักขามส้มขามอ่อนคือบ้านเฮา ใส่ไปเลยครับบ่ส้มค่อยใส่ไหม คันส้มเราเอาขึ้นยากครับผม ตามไปด้วยไก่เฮาครับเนี่ยเฮ็ดถ้วยหนึ่งพอกินแซ่บๆครับ เฮ็ดหลายก็เหลือกิน สองคาบสามคาบบ่เบิดอีก นี่โอ้แซ่บๆนัวๆเลย ตามด้วยผงนัวเลยครับผม อืมใส่หลายแซ่บหลาย ผมมีสูตรครับผม ใส่ไปเลยครับ กระเทียมเผาเฮาครับผมเนี่ย ใส่ไปเลยครับเนี่ยหอม แซ่บเด้อครับหอมหัวเนี่ยกับกระเทียมเนี่ย เอาแบบบ้านๆเฮาครับ บ่ต้องว่ามีมะเร็งมะเร็งบ่มีดอกครับเนี่ย ปู่ย่าตายายพากินมาแบบนี้ครับเนี่ย อายุยืนขึ้นหยังเด้ <laughs> ใส่โปรดครับเนี่ย สีสันก็สิเข้มข้นแน่ละครับ คันมีสมุนไพรใส่นี่โอ้แฮงคัก สุดยอดพริกเผาเฮาเนี่ยครับเนี่ยบี้ใส่เลยพี่น้อง เพิ่มความหอมไปอีก ใส่ไปเลยบี้ไปเลย คันบ่อยากเผ็ดหลายก็บ่ต้องบี้หลายครับ ไปหาปลาบ่หมานก็ มาเฮ็ดแนวกินนี่แหละครับพี่น้อง ซ้ำไปให้ยุงจ่อเอาโลดตกเบ็ดก็บ่ได้จักตัวปลาก็บ่สวบ โอ้ยพุ่นครับพี่น้อง หอม ตามไปด้วย ฮากผักชีเงาผักชีนี่แหละครับเนี่ย ใส่ไปเลยครับเพิ่มความหอมไปอีก มีอันใดก็ใส่นั่นแหละครับง่ายๆบ่ได้ต้องยุ่งยาก เดี๋ยวสิ่งใดบ่ปรารถนาก็ตักออกครับคราบเลือดคราบหนังมันเนี่ย แล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ เฮ็ดเนาะกินบ่มีสูตรตายตัวครับ ต่างคนต่างมักมักไผมักมันล่ะครับแซ่บไผแซ่บมัน <laughs> คุณครับพี่น้อง เผาพริกเผากระเทียมเผาหอมใส่นี่โอ้ สีสันเข้มข้น ขาดแต่ยอดม่อนล่ะครับนี่ ยอดม่อนครับ สมุนไพร คันมีสมุนไพรก็แซ่บหลายล่ะครับซิมดูครับขาดหยัง หาปลาบ่หมานกับต้มไก่นี่แหละครับมื้อนี้ อืม สูตรนี้สิบ่ใส่น้ำปลาเด้อครับเด้อ กินน้ำไร่น้ำนา อาศัยใส่ตะเกียนี่แหละครับ ซิมไปเรื่อยๆครับผมเนี่ย ใส่หลายก็เค็มก็จะได้เติมน้ำอีกละ คันผู้มักใส่รสดีก็ใส่ไปครับ แซ่บคนละแนว พริกแพงไปแล้วครับน้าเฮาคนนั่น รุ่นใหม่สมัยใหม่แล้ว ปิดฝาก่อนครับให้ไก่สุกก่อนรอชิมอีกบัดสุดท้ายพุ่นล่ะครับ อ๋อครับลองดูครับเนี่ยเป็นไดโอ้โห ซิมก่อนนะครับมันขาดหยังโอ้เบิ่งแต่สีสันน้ำมันโลดครับพี่น้อง ซิมครับซิมขาดหยัง อืม ผงนัวจักหน่อยนะครับพี่น้อง แซ่บแท้บ่เนี่ย พอ ใส่สองอย่างนี่แหละครับเครื่องปรุง เกลือครับ ผงชูรสเท่านี้แหละครับเนี่ย โอ้คือสิสุกแล้วครับไก่เนี่ย พอเป็นไก่พันธุ์ บ่แม่นไก่เหนียวครับเราผมบ่แม่นไก่พันธุ์อัน บ่แม่นไก่พันธุ์อ่อนไก่พันธุ์นั่นครับผมเนี่ย เป็นไก่โจรคือจังเพิ่นเลี้ยงอยู่ทั้งภูทั้งเขานะครับตัวใหญ่ๆของเกาหลีครับผมเนี่ย ตัวแดงๆแซ่บหลายครับเนี่ย ไก่ปานกลางบ่บ่อ่อนบ่หยาบเกินไปครับ ตามมาเลยครับ ผักชีจีนเฮาครับนี่ ใส่ไปเลยครับง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ คือจังเฮาอยู่น้ำไร่น้ำนานี่แหละครับ ยามเกี่ยวข้าวยามนี้แล้วครับ แซ่บหลายต้มไก่ <laughs> ข้าวเหลืองๆเนี่ย อืมหอมห่วยๆพี่น้อง นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วเด้อครับเนี่ยแซ่บแซ่บหลาย คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำร่ำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ